โอ้ย
หมดเวลาแล้วปู่เอ้ย
มาอะไรกันนะหนูเอ้ย
จ้า
เดี๋ยวถอยไปเหยียบเพิ่นเท่านั้นเพิ่นใช่ปะ
นิมนต์นิมนต์
เป็นสุขเป็นสุขนะหนูอืมว่าไงกัน
สาธุ
โอ้ยปู่เอ้ยว่าสิมาสั่งนี่
ตัว ตัวเอสบเนียมโบเทียชเนียปุสกาบุหันติยารยะเห็นต
ใจเราก็ใจุ
กุสมุติยสนาอุสดาปรายะอิสเนียมุนตรายะ
เอา
อ้าวก็ให้หนูไอ้หนูทำพานพระแม่โพธิ์ศพนะเออกับพระแม่คงคานะ
ไปก็ได้ เออนั่นแหละมันบอก
เออ ตีหัมบริสโดยมุสยันตรียอัชลยอันตรียมันเต
ปู่ก็ย่าบอกแล้ว เอาเฮ็ดเรื่องมาแรงลูก นะ
กาลิตยสดายอิสุนุมนตรี
นะ เอาไปใช้เบิดละนี่
เตียอสนาจะในใจเอ็นเดียบุริตไหน พวกมึงไม่มองเห็นแม่คงคา แม่คงคาเขาโอบอุ้มชาวบ้านเขาอยู่อิสนองบริตหันตรีมนันตรียนะโอเสีย
อัน ปู่ ผู้ขาสร้างลูกบ่ซุแนวหรอกเด้แต่ว่ามันเฮ็ดบ่ทันได้
เจ้ายันที โอเสียปันเตโอซอนอืม
มื้ออื่นมื้ออื่นเด้อปู่เด้อ
ใจยมันตรีว่าวันอังคารเลยวันอังคารนะเตียนะไอ้หนูนะวันอังคารนะ
เอาข้างสิปู่
จ้าเชียชนะอิเสียมนตรูโอพม โพโซ กับแม่คงคา
พุ่ม
ตี
พุ่มนั่นไอ้ไอ้ผู้นั้นเฮ็ดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ของแม่คงคา
เออเอาเอาเอา
ของแม่คงคา
เออ
แล้วแม่โพศพ
มา เออ
โพเซียเมียนเตียยาซีอัลตุริยอันตรีอาเซียเอ็น
เพิ่นเอาเข่าสามอย่างแม่นบ่
ยาเอเชียมันโอเคโอเค
เออเพิ่นว่าเข่าสามอย่าง
ปัจจุบันชาลยาสกปุตรีปีหันตรีอยู่อินดีเอาแม่ธรณีโอ้สมันเชียโอ
ข้าวมัน แม่ธรณีเอามะพร้าว
เชียมันท้าวิอโชโนยาชปนัน
ขันหมากขันผู้
เชียมันโนโนโยปะเชียอันโท
แต่ว่าหมู่ลูกหมู่หลานตืม
ข้าว
เออ
ข้าว